ตั๊กแตนยองโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยองโย ผูกโบทัดดอกจำปา ลุงนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยลุงนุ่มกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากวงแบกไหกะสุรา
ก็เรานะก็เลือกที่จะใช้ชีวิตได้
แม่พี่นี่ก็พูดง่ายก็รู้เรื่องใช้ชีวิตแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยเงินกันทั้งนั้นแหละ
ทำไม เออ
เออ
ข้าวของก็แพงขึ้นทุกวันทุกวันอ่ะ
แม่ ก็ทำมาหากินเนี่ยทำไมมีรายได้เนี่ยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆพี่เนี่ยนะถึงพ่อกับแม่เขาจะไม่ได้ทิ้งสมบัติเอาไว้ให้
จริง เออ
แต่พ่อกับแม่เขาก็ทิ้งวิชาความรู้ไว้ให้พี่พี่นี่เป็นหมอยานะเก่งที่สุดในหมู่บ้านนี้เดิมบางนี่พี่เก่งที่สุดเลยอะ
จริงจริงจริง
ใช่ แกคุยจังเลยเก่งที่สุดในเดิมบงเดิมบางมันดี
เก่งมาก
เออ
ยังไงวะ
อันนี้เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อย
เอาว่ามาเลย
ฟังฟังฟัง
นี่ เอ็งรู้จักเปล่าไอ้คนหลังบ้านเนี่ยที่มันชื่อว่าไอ้ไอ้ทิศบิ๊กอะ
ไอ้บิ๊กอีกแล้วเนาะ
หลัง
เออ
หลังนี้เหรอนั่นถัดไปนะ
เออเนี่ย เออถัดไปเนี่ย
ทำไมล่ะเราทำไมอ่ะ
นี่ได้ข่าวว่า
กลับมาจีบกันเหรอ
ไม่ใช่ นี่ได้ข่าวว่ามันหนีเมีย
เอา
เมียจับได้เมียตีซะเป็นอัมพาตไปเลยอะ
เอาอีกแล้วที่พ่ายไอ้บิ๊กอีกแล้ว
ไม่น่า
เออ นี่เข้าว่าเดินไปไหนไม่ได้เลยพูดก็ไม่ได้พูดได้คำเดียวอะ
เออ
พูดว่า
จุ๋ม
เอานี่ชื่อเมียเขาเหรอ
เออเมียชื่อจุ๋ม
โอ้
อีจู
พูดได้คำเดียวว่าจุ่ม
พูดได้คำเดียว
เออ
โอ้โหเป็นเยอะนะเนี่ย
นี่
เป็นเยอะดิ
จุ๋มอะมันก็มาหาบอกพี่กระถินแกปรุงยาให้หน่อยรักษาผัวฉันให้หน่อย
แล้วแกช่วยไหมล่ะ
พี่ก็เลยปรุงยาสูตรพิเศษเลยนะสูตรเนี้ยสมุนไพรห้าอย่างนะ
โอ้โห
เออ
ดีดีดีนะ
ปรุงไปให้บิ๊กกินเท่านั้นแหละไอ้บิ๊กกินได้สามวันน่ะพูดได้สามคำ
เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห พี่รักจุ๋ม
จุ๋ม จุ๋ม จุ๋ม
กูว่าให้บิ๊กเลิกแดกเถอะ
นี่ยาแกดีจริงไหมเนี่ย
เออกูก็พวกเดียวกับเมียมันนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้
แกนี่มี
เอาแล้ว
พิรุษนะเนี่ย
เออ
แต่ว่านี่
เดี๋ยวมันก็หาย
ก็รู้แล้วมันเป็นวิชาที่พ่อแม่น่ะทิ้งไว้ให้พี่กระถินใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้รวยสักทีนะพี่
เออ เอาก็
เอา
หากินจนเลี้ยงน้องโตเนี่ย
สมัยนี้เนี่ยโอ้โหเกือบแล้ววันนี้นี่ฉันเกือบได้เลยสิบสองล้าน
โอ้โหจริงอะ
จริง แบบผิดแค่สี่ตัวไม่งั้นฉันถูกแล้วสิบสองล้าน
หรอเลขอะไรวะ
เอาแปดแปดไง
แล้วมึงซื้อเลขอะไรอะ
เอาก็ฉันถูกแปดแปดไงแต่อีกสี่ตัวไม่ถูกฉันเลยไม่ได้สิบสองล้านน่ะ
ถูกแค่สองตัว
โอ้โห
โอ้โห
นิดเดียวเองแค่สี่ตัวเนี่ย
มึงใช้คำว่าสี่ตัวที่ไพ่สี่ตัวยังจะเชียดอีกเลย
นิดเดียวเองสี่ตัว โอ้
เออฉันโหลดแอปนกพัดมาซื้อลอตเตอรี่พัดเลยแต่ไม่เป็นไรงวดนี้ไม่เป็นไรไหนงวดหน้าว่ากันไหมฉัน
เออเออเออ
เออ
ซื้อเลยสองใบสิบสองล้านถูกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหรวยกันใช้เงินไม่ทันเลยอะ
เออจริงไม่กูรวยแน่ๆสอง
เอ
เออ
ล้านโอ้โห
สิบสองล้านจะเอาเงินไปทำอะไรนักหน้าวะ
เอาเอาสิบสองล้านแต่ก็ไปนี่เลยขุดบ่อเลี้ยงกุ้งเลย
โอ้
นี่เลี้ยงเลี้ยงได้ทั้งปีขายได้ทั้งปีเลยนะรวยนะบอกเลยนะ
มึงจะไปเอาที่ที่ไหนเลยท้อง
นี่แหละที่ตรงนี้แหละกูเล็งไว้แล้วแต่กูซื้อให้หมดเลย
โอ้โห
งานเนี้ยเหรอ
ถูกงวดหน้าถูกกลับมาที่นี่ซื้อเลย
มึงจะเอาที่ตรงนี้ให้หมดเลยขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
ใช่
นี่ไอ้ทองกูบอกเลยเจ๊ง
เอา
เอา
ทำไมมึงพูดแบบนี้ล่ะ
กุ้งเนี่ย มันเลี้ยงยากมึงเอาเงินไปจมกับกุ้งหมดนี่ถ้าเกิดว่ากูถูกสิบสองล้านนะเพื่อนนะ
เออ
เออ
กูจะซื้อเป็ดให้หมดเลย เป็ดไข่อะไข่ทีอะจับได้หลายฟองได้ตังค์หลายบาทเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยว
หืม
ถ้าถูกสิบสองล้านเนี่ยมึงเอาสิบสองล้านไปซื้อเป็ดทั้งหมดเลยเหรอ
เออ กูซื้อเป็ดแม่หมดเลย
โอ้โหเป็ดมึงไม่เป็นหมื่นหมื่นตัวเลยเหรอ
ไล่มือตัวในท้อง
แล้วถ้าเป็ดมึงเยอะขนาดนี้แล้ว มึงจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหน
กะไว้ในบ่อกุ้งมึงแน่
มาเอาเอา
เอา
เฮ้ยมึงพูดแบบนี้ได้ไงเอาเป็ดมึงไม่กินกุ้งกูหมดเลย
เอาถ้าเกิดมึงกลัวกุ้งโดนกินก็ตั้งให้กุ้งมึงดำน้ำไปเซ่
เอาไอ้ทีทำไมมึงมักง่ายแบบนี้มึงนี่เป็นเพื่อนที่ใช้ไม่ได้เนี่ยกูขุดบ่อกุ้งมาแต่ว่ามึงเอาเป็ดมึงมาไว้ในบ่อกุ้งกูมึงเป็ดมึงกินกุ้งกูแค่ตัวสองตัวเนี่ยกูก็ขาดทุนแล้วเข้าใจไหมกูลง
ทำไม ไอ้ทองให้กูพูดบ้าง
ก็กูโมโหเนี่ย
ที่พ่ายให้ใจทั้งตูดมั้ง นี่เอากูฝากไว้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
มึงซื้อที่ไปหมดแล้วกูจะเอาเป็ดกูไปไว้ไหน
มึงก็ไปหาที่อื่นนะมึงก็ไปเลี้ยงที่อื่นเลยไปไป
ก็ฝากไว้ในบ่อกุ้งมึงหน่อย
นี่มึงเอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูเลยนะถ้ามึงไม่เอาเป็ดออกจากบ่อกุ้งเนี่ยพรุ่งนี้มึงไม่ต้องมาให้กูเจอเลยที่วัดจุฬามณีบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทำไม กูถามจริงๆนี่มึงด่ากูหรือมึงโปรโมทงาน
เออก็เพื่อเขาดูไลฟ์อยู่เขาจะได้ตามไปไปเลยไปไปเอาเป็ดมึงไปด้วยเลย
ก็ฝากไว้หน่อย เออ อะไรวะ อะไรนะ เอ้ยกูยังไม่ได้เจอ ที่พ่ายก็จะโกงทำไมเนี่ย เออเออ
เออทำไมเวลาพูดมันต้องอย่างนี้ด้วย
ให้เสียง ให้เสียงดังให้เสียงดังไง
อ๋อเหรอ
ให้เสียงดังๆเอ
Acting เว้ย acting ดี
อ
เออมันทะเลาะกันเฉยเลยยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
เออ
เออ
นั่งกันสิบางที
เอออย่าท้อ
ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฝันเฟืองนี่ได้เวลาตื่นจากฝันไป
อ่ะ
ตัดฟืนเอาฟืนไปขายในเมืองเดี๋ยวจะสาย
ได้ได้
ได้ได้ฉันก็ไปตัดอยู่ตรงที่เดิมโอ้แต่ว่า นี่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปส่งยาแล้วจะเอาข้าวไปส่งเอง
อยู่ไหนอะ
อย่าช้าล่ะ
แล้วเองส่งคนน่ะห้ามเล่วไหลนะ
โอ้
อย่าอู้งานเข้าใจหรือเปล่า
รู้รู้
ฉันไม่อ้วนหรอกฉันไม่ใช่คนเหนือ
มันคนละอู้กัน
แม่เดี๋ยวเอาไปส่งไม่ต้องห่วง
อยากหนีไปไหนแล้วไปเดี๋ยวเราก็เตรียมเอายาไปส่งท้ายหมู่บ้านเตรียมกับข้าวให้น้องด้วย
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยไปเตรียมจอบมา
ฉันป้าเอาพัดลมมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัด ดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแบบให้กับสุรา ถึงเสียงจะเหนื่อยแต่เธอรักฉันได้ นะ ถ้าใครยังโสดได้โปรดจงรีบมาหา มีเมียแล้วไม่ต้องมาถ้าโสดจีบเลยพี่จ๋าฉันยังสวยน้องชายมีสองถ้าอยากจะจองก็เข้ามาทักมา จะรักพี่ยา
ตั๊กแตนยองโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยองโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากวยแบกให้กะสุรา สาวใดยังว่างมีใครบ้างยังขาดผู้ขา ขอเพียงรักจริง จะไม่ทิ้งให้ต้องเววา รักจริงก็วิ่งเข้ามา อย่ารอเดี๋ยวเสียเวลาถ้าใครสนรีบมาสน
แม่
อย่าให้ต้องคอยเดี๋ยวน้อยใจนะ นะ เธอนะแก้วตา
ไปไปทำมาหากิน
ฉันไปก่อนนะ
เอาไอ้ตัวเล็กไปด้วย
ครับ
ไปไป เข้าไปส่ง
และแล้วก็แยกย้ายกันทำมาหากิน